ออมเล็ตออมเล็ตออมเล็ตกำลังแอบแคะกระปุกอยู่ครับ น้องเฌอเบ็ทก็จะเอากระปุกอยู่ข้างบนเอาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวพ่อเอ็มจะพาไปตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะแต่เขา ไปกี่ทีเขาจะขอซื้อของเล่นแต่พ่อเอ็มไม่ซื้อให้นะครับล่าสุดเพิ่งซื้อ Pop It แบบไฟฟ้าไปให้นะ ทำอะไรกันนะ
Oh no!
แคะกระปุกเหรอ ได้ไปกี่บาทคะ อ้าวอ้าวของน้องอันนี้ของน้องเฌอเบ็ทอยู่ข้างบนนะ อ่ะ อ่ะเปิดดิเปิดดิเงินเยอะหรือเปล่า โอ้ น้องเฌอเบ็ทเอาไปร้อยหนึ่งก็ได้ไปเอาไปซื้อของเล่นออมเล็ตเอาไปร้อยหนึ่ง อืม
หนูเอาไปโดนอยู่นี่
โอ้อ่ะเดี๋ยวเราไปเวิลด์มาร์เก็ตกันนะโอเคไหม
หนูมีหนูน้อยป่ะ
โอ้โหใครทาปากให้เนี่ยสวยเลยนะ เฮ้ยของออมเล็ตใครทาปากให้เนี่ย
ใช่ค่ะ
เนี่ยปากทำไมเป็นสีส้มๆกันอ่ะ
กินน้ำส้ม
ใช่เหรอ
ส้ม
ทำไมน้ำส้มแล้วปากสีสวยจังเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูของเล่นกันหน่อยว่ามีของเล่นอะไรขายบ้างนะครับเพราะว่ามีของเล่นถูกๆด้วยนะ
เวอร์น้ำเก็ตเหรอ
เวิร์ไม่ใช่เวิร์นักเก็ต เวิร์มาร์เก็ตเอาเลยพูดสิ
วัวมาเก็ต
เวิร์มาร์เก็ตนะครับโอเค
เวอร์น้ำเก็ต
ไปไปไปเดี๋ยวแม่โอ้มาเห็นรีบเก็บเร็วรีบเก็บเร็ว ได้กระปุกแล้วนะครับเอาขึ้นไว้ที่เดิมสิโหไม่เก็บเลยเดี๋ยวเขาก็รู้หมด เอาไว้เนียนๆหน่อยนะอ่ะ นี่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็หยอดกระปุกไว้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยว ไปตลาดเวิร์มาร์เก็ตกันนะครับ แล้วเราก็มาถึงตลาดเวิลด์มาร์เก็ตแล้วนะครับนี่มีหุ่นยนต์มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ดูดิ แอดเวนจง adventure นะ แล้วแม่อูก็ไปจอดรถนะแต่แม่อูเขาไม่รู้นะว่าพ่อเอ็มให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขา แคะกระปุกมานะออมเล็ตมีกี่มีตังค์เท่าไหร่มีตังค์เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยนะคะน้องเฌอเบ็ทมีเท่าไหร่โอ้ยน้องเฌอเบ็ททำอะไรอ่ะ น้องเฌอเบ็ททำอะไรอ่ะ เอ้าหมากินตังค์ไปแล้วเอาน้องเฌอเบ็ทมีตังค์เท่าไหร่ เราไปเดินดูของเล่นกันเดี๋ยวก่อนที่แม่อูจะหาที่จอดรถเจอนะไปเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นนะครับไปดูขอว่าเขามีของเล่นอะไรขายนะครับไปทุกคนออมเล็ตจับมือกันไว้ไปข้ามถนนกัน ตอนนี้ก็กำลัง ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะครับกำลังจะเดินไปที่ ร้านที่มีของเล่นขายนะดูว่ามีบ้างเฮ้ย ปลาหมึกปลาหมึก กล้ากินเหรอ ตัวเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะต้องลองถามเขาดู ดูตรงนี้ตรงนี้เขาลุ่มอะไรกันเนี่ย
ไปเอาดีได้ไหม
พัดลมอวกาศแล้วก็ตัว Pop It ไฟฟ้านะ
บอกว่าห้าสิบบาท
กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย ห้าสิบบาทหมดเลยเหรอครับ ห้าสิบบาทหมดเลยเหรอครับ เฮ้ยออมเล็ตห้าสิบบาทเองอะ เฮ้ยห้าสิบบาทเองเนี่ยมีกันคนละร้อยเลยนะแล้วพัดลมอวกาศล่ะครับ พัดลมสามสิบเองเอาเปล่า ไปซื้อถ่านใส่เอง อ๋อมี นี่ราคาแบบล้างสต็อกเลยอันนั้นห้าสิบนะอันนี้สามสิบเองอะ แจ่มมากเลยนะครับ คือปกติใน TikTok อ่ะเขาก็ขายกันร้อยร้อยประมาณร้อยหนึ่งนะยังถูกนะวันนี้ขายแค่ห้าสิบเองอ่ะดูดิ โอ้ยลองเลือกเลยเลือกลายเลยเลือกลายเลย เลือกกันเลยเลือกกันเลยนี่แค่กระปุกมาก็ต้องจัดอย่าลื้อเละนะลูกลื้อดีๆนี่อันนั้นสามสิบบาทอันนี้ห้าสิบบาทถูกมากครับ ล้างสต็อกไปเลยนะเนี่ย นี่นี่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเลือกใหญ่เลยนะครับ ไหนหนูหนูอยากได้ลายนี้เหรอแชร์ เลือกดูให้ทั่วก่อนนะเอาชัวร์ๆนะ เอาให้ถูกใจเลยนะ โอ้ถูกมากถูกมากห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทออมเล็ตเลือกใหญ่เลยนะเฮ้ยไอ้นี่ลายนี้น่ารักนะ นี่เอาไม่ใช่ เอาไปต้องเล่นด้วยนะ
นี่จะได้นะจ๊ะ
เออลูกหมานะเอาถล่มแล้วถล่มแล้ว อ่ะน้องเชเบตจ่ายตังค์เลยลูก เอามีตังค์เปล่าให้น้องเชเบตจ่ายเองนะครับ ให้น้องเชเบตจ่ายตังค์ให้พี่เขาด้วยยื่นให้พี่เขานั่น นี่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 ไม่เป็นไรลูกนี่นี่ นี่น้องเชเบตซื้อเองแล้วดูดิแบงค์แบงค์ร้อยยับเยินเลยนะ ไปลูกได้แล้วเดี๋ยวเอาเงินทอนก่อน
สักครู่นะคะ มีหลายลาย
แล้วลูกก็ไปเลือกดิถ้าลูกอยากได้สามสิบบาทเองนะดูดิของถูกมากเลยคนรุมกันเต็มเลยครับเชเบตก็ได้ Pop It มาแล้วนะห้าสิบบาทครับคุ้มกับการแคะกระปุกมากเพราะปกติ Pop It ไฟฟ้าเนี่ยราคาตั้ง ร้อยห้าสิบเลยนะแต่วันนี้ถูกมากเลยนะครับห้าสิบบาทนะแต่เชเบตออมเล็ตไม่เอานะครับอุ้ยตรงนี้เป็นโมเดลนะโมเดล โอ้มีมีเนซุโกะด้วยนี่โมเดลตัวเล็กด้วยยี่สิบบาทก็มีออมเล็ตไปเลือกได้นะเผื่อมีตัวที่ถูกใจนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กี่บาท
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกโมเดลนะครับโมเดลต่างๆที่ ที่เขาเอามาลดราคานะดูออมเล็ตก็เลือกเลยเลยนะครับ น้องเชเบตก็เหลือตังค์อีกห้าสิบนะโหตอนนี้กำลังช้อปปิ้งกันอย่างสนุกสนานมากเลยนะครับและนี่ก็คือตรงที่พ่อเอ็มไปซื้อ Spot It ไฟฟ้ามานะเอ้ยไม่ใช่ Spot It ดิเขาเรียกว่าอะไร Pop It ไฟฟ้านะครับ ถูกมากห้าสิบบาทไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับนี่น้องเชเบตก็ได้มาหนึ่งอันแล้วนะแจ่มมากเลยนะครับห้าสิบบาทเองนะแต่ไม่ใช่ว่ากลับบ้านไปมันเสียนะทำยังไงอะนะก็ต้องรอลุ้นดูนะครับ ต้องบอกว่าถูกมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นพัดลมอวกาศนะสามสิบบาท Pop It ไฟฟ้าห้าสิบบาทนะเขาถึงรุมกันเยอะนะ ตอนนี้อุ้ยไข่นี่ตัวไข่ <laughs> ตอนนี้น้องเชเบตกับออมเล็ตก็กำลังรื้อโมเดลอยู่นะครับดูว่าออมเล็ตจะได้อะไรบ้างนะในเงินหนึ่งร้อยบาทนะส่วนน้องเชเบตอ่ะเหลือแค่ห้าสิบบาทนะครับพอได้ตัว Pop It ไฟฟ้ามาแล้วนะครับไม่ได้ลูกเอาไปวางเอาไปวางลูก
อยากกิน
โอ้ยชาเขียววางก่อนลูกวาง ไปไปไปกันไปเดินดูต่อที่ได้มีอะไรบ้างนะครับผม ออมเล็ตเขาก็จะเลือกเยอะหน่อยนะเพราะว่าเขาโตแล้วนะครับผมเขาก็จะ แบบมีเงื่อนไขเยอะหน่อยไม่ได้แบบซื้ออะไรมั่วๆซั่วๆเฮ้ยตรงนั้นเขารุมของเล่นกันนะ เฮ้ยเขารุมของเล่นกันอีกแล้วไปเร็วเร็วไปดูเร็วมีอะไรเด็ดๆไหม อ้าวไม่ใช่เฮ้ยนึกว่าของเล่นอ๋อของเล่นอยู่ฝั่งนี้ออมเล็ต นี่ของเล่นอยู่ฝั่งนี้ ไปไปไปโอ้ มีอะไรขายบ้างเนี่ย โอ้มีอันร้อยหนึ่งด้วยนะครับ โอ้โหสามลูกร้อยนะไม่รู้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยออมเล็ต เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะออมเล็ตเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
สี่สิบ
เออแต่แต่
ไม่ใช่ L L
แต่ไม่ใช่ แอล โอ แอล ของแท้นะแต่ก็น่ารักนะครับ ออมเล็ตเขาก็ยังเลือกอยู่นะยังเลือกไม่ได้ออมเล็ตขอดูรองเท้าใหม่หน่อยสินี่อันนี้ก็ซื้อที่นี่นะครับ เฮ้ยมีดูดิมีของเล่นอีกเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไม่มีของเล่นออมเล็ตจะต้องโดนยศยึดเงินนะหนึ่งร้อยบาทเพราะมันจะยึดเลยนะ แต่ออมเล็ตเขาบอกเขาอยากได้หูฟังนะครับไม่รู้หูฟังแบบไหนเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ มีของเล่นเยอะเหมือนกันนะ ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับ ออมเล็ตก็ยังไม่เสี่ยงเฮ้ยลูกบอลออมเล็ตเนี่ยเอาไปเติมลมก็เล่นได้แล้วเนี่ยลูกบอล ลองเลือกดูนะครับลองเลือกดู ลูกบอลลูกบอลมีลูกบอลด้วย ตอนนี้ออมเล็ตแวะดูการ์ดนะครับดู เห็นไหม มีการ์ดเต็มเลยออมเล็ต เฮ้ยน้องเฌอเบ็ทไปเอาตุ๊ก ไปจับตุ๊กตาได้ไงลูกเอาวางไว้ ออมเล็ตพวงกุญแจเต็มเลยออมเล็ต ตอนนี้ออมเล็ตก็กำลังดูโปสเตอร์พวก ก็อตเซเว่นนะครับพวกเขาเรียกว่าอะไรเกาหลีใช่ไหม บี ที เอส ใช่ไหมโอเครถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ นี่มี Spy Family ด้วยนี่ออมเล็ตกำลังเลือกอยู่นะเพื่อออมเล็ตถูกใจนะก็ ก็ให้ออมเล็ตเขาเลือกได้นะเพราะเอ็มก็ไม่ได้ว่าเขานะครับเขาชอบอะไรเราก็ไม่ได้ว่าเขานะ ก็พาออมเล็ตมาเดินตลาดนัดน่ารักน่ารักนะครับ เอาไหมล่ะเร็ว อย่าลื้อเยอะค่ะของเขา ไปไปหาเคสไป ออมเล็ตก็แวะดูรูปเกาหลีอีกแล้วนะออมเล็ตเริ่มโตแล้วนะเริ่มชอบเกาหลีแล้วอันเนี้ยออมเล็ตเอาไปรีดกับเสื้อได้นะลูกใช่ไหมคะใช่ตัวรีด อ๋อเป็นสติกเกอร์อ๋ออ๋อตัวนี้รีด อันนี้เป็นสติกเกอร์สามมิติ กันน้ำอ๋อเชเบตอย่าอย่าจับลูกอย่าจับไม่ตื้อเดี๋ยวของพี่เขายับลูกเอาไหมล่ะอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่ สิบบาทเอาสิลูกมีตังค์นะเอาไหมเอาตัวไหนเลือกเอาสิ เลือกเอาเอาตัวไหน ติดแก้วน้ำได้นะแก้วน้ำอ่ะมัน น่ารักน่ารักนะครับ เอาเลยดูดิสี่ห้าห้า น้องเชเบตก็เอาได้นะลูกน้องเชเบตก็เหลือห้าสิบบาทนะ ตอนนี้ออมเล็ตกำลังเลือกเคสมือถือนะครับไม่รู้ว่าถูกใจหรือเปล่าด้วย ไม่ใช่มันต้องสองรุ่นนี้ลูก โอ้สิ โอ้เขียวจังเลย ออมเล็ตก็กำลังเลือกเคสอยู่นะ อันนี้เคสใส ก็แคะกระปุกมาไม่บอกแม่อูนะครับก็เลยต้องพามาเองแต่ว่าเขาหยอดกระปุกแล้วเขาก็ไม่ได้เอาเงิน ไปทำอะไรเพราะเอ็มก็เลยให้เขาเลือกนะเอาสองอันเลยเหรอ เอาไหม อ่ะเก็บไว้ห้าสิบบาทไปออมเล็ตไปเอาจ่ายจ่ายเงินหน่อยเร็ว มาออมเล็ตได้แล้วนะครับเอาเชฟไปจ่ายเงินเร็ว ออมเล็ตให้แบงค์ร้อยพี่เขาไปเลยสองอัน พี่น้องอันหนึ่งครับอ่ะออมเล็ตเอาตังค์ทอนนี่ไปออมเล็ตถือไว้ ครับผมไป ตอนนี้ก็เฌอเบ็ทก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับได้ทั้ง Pop It ไฟฟ้าแล้วก็ได้เคสด้วยส่วนออมเล็ตได้อะไรคะ ได้แต่เคสนะครับผมในขอดูเคสของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทหน่อยได้ไหม ไหนดูเคสออมเล็ตกับเฌอเบ็ทหน่อยนี่ได้ Pop It เริ่มเหลือห้าสิบบาทออมเล็ตจะไปทำอะไรอะคะ หยอดกระปุกอีกแล้วให้เอามาใช้ยังจะเอากลับไปหยอดกระปุกอีกนะอันนี้ของใคร ของน้องเฌอเบ็ทนะครับอุ้ยน่ารักจังเลยเป็นซิลิโคนนิ่มๆเลยนะครับผมไหนของพี่ออมเล็ตล่ะ ขอดูของพี่ออมเล็ตหน่อย ว้าวสีเหมือนกันเลยนะอ่ะโอเคเก็บไว้ให้น้องหน่อยนะคะ ไปเดี๋ยวเราก็เดินไปหาแม่อูเลยนะครับแล้วถ้าแม่อูถามบอกว่าพ่อเอ็มซื้อให้นะเข้าใจไหม <laughs> อ้าวก็แม่อูเขาไม่ให้แค่กระปุกไงโอเค นี่ได้เคสสองอันนะมีของพี่ออมเล็ตกับของน้องเฌอเบ็ทนะครับอ่ะ
เปิด
อ่ะแล้วนี้ได้สีอะไรดูสิ
สีฟ้า
โอ้สีโป้เลยอันนี้ห้าสิบบาทนะครับนี่เราก็อยู่ที่เวิลด์มาร์เก็ตนะเดี๋ยวเราจะมานัดเจอแม่อูแถวนี้นะแล้วเราจะบอกแม่อูว่าพ่อเอ็มเป็นคนซื้อให้นะ <laughs> โอเคนะสนุกไหม แค่กระปุกนะเก็บเงินมาก็ต้องใช้ด้วยนะคะรู้ไหมคะสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบายน้องเฌอเบ็ทโอ้ยน่าเล่นจังเลยเดี๋ยวไปใส่ถ่านนะคะโอเค โห
ใช่
อ่าใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย